สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ทนายดังงัดข้อมูลลับ มีคนถูกจับแน่ ระทึกเสื้อทำคดีพลิก ลุงพลชิวชิวครวญเพลง กรณีนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชา ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ ได้มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ ให้หัวข้อว่า 12/2/64 วิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังและการเมือง โดยมีช่วงหนึ่งที่ทนายเดชาได้มีการแจ้งข่าวว่า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะมีการลงพื้นที่แจ้งความจับนางฟ้าแห่งบ้านกกอก เรื่องเปิดบัญชีรับบริจาค ในข้อหาแจ้งความเท็จ ต่อพนักงานสอบสวน ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดระบุข้อความว่า วิเคราะห์การเมืองข่าวเด่น 13/2/64 โดยช่วงหนึ่งได้กล่าวถึงคดีชมพู่ว่า ตนมีสายข่าวที่มีการยืนยันว่า หมายจับมีอย่างแน่นอน จะออกมาเร็วๆนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ตำรวจจะตั้งข้อหาอะไร เพราะขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐาน และไม่ปล่อยให้คนร้ายลอยนวลแน่ และตนก็มั่นใจว่า จะต้องมีคนถูกดำเนินคดี กรณีที่ทนายรัชพลได้ออกมาโต้กระแสว่า จะไม่มีหมายจับในเร็วๆนี้ นางสาวิตรีวงศรีชา ให้ข้อมูลว่า ตนไม่ขอออกความคิดเห็นอะไร ซึ่งตนคิดว่า หากจะมีการออกหมายจับจริงๆ ตนก็จะรอฟังตำรวจเป็นคนพูดเรื่องหมายจับ เพราะที่ผ่านมามีข่าวลือ เกี่ยวกับหมายจับมาตลอด ซึ่งตนก็ไม่เคยท้อที่จะรอความยุติธรรม อย่างไรก็ตาม ในวันที่เกิดเหตุนั้น ตนจำไม่ได้ว่า ลุงพลแต่งกายอย่างไร แต่จำได้ว่าใส่เสื้อแขนยาว จำได้ไม่ชัดเจน จำสีไม่ได้ ส่วนกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ บนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งในวันที่พบศพ ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 เวลา 19 นาฬิกา มีญาติของน้องชมพู่ ชาวบ้านกกอก กกตูม เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และสื่อมวลชนประมาณ 3 สำนัก ขึ้นไปยังจุดพบศพ จึงได้เรียกให้บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเส้นผม และ DNA ต่างๆ ละแวกใกล้เคียงกับศพของน้องชมพู่นั้น เวลา 11:30 น.ที่สถานีภูธรกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ชุดพิสูจน์หลักฐานในคดีน้องชมพู่ ได้มีการเชิญตัว นายอานนท์จงจรูญ ช่างภาพทีมข่าวของอมรินทร์ทีวี เข้าตรวจ DNA เนื่องจากสืบทราบว่า เป็นทีมข่าวที่ขึ้นไปติดตามทำข่าวในวันดังกล่าว โดยต้องตรวจให้ครบทุกคน เพราะก่อนหน้านี้มีการตรวจไปแล้วกว่า 20 คน โดยการตรวจ DNA ครั้งนี้ได้นำเส้นผม1กระจุก ซึ่งเส้นผมต้องมีรากผมติดไปด้วย รวมแล้วประมาณกว่า 10 เส้น และยังมีการตรวจกระพุ้งแก้ม หลังจากเก็บรวบรวมแล้ว จะมีการนำส่งตรวจที่พิสูจน์หลักฐานกลาง ก่อนที่จะนำผลไปประกอบในสำนวนคดี เพื่อคลายข้อสงสัยในทุกประเด็น ด้านสารวัตรใหญ่ สถานีภูธรกกตูม ได้มีการให้ข้อมูลว่า การตรวจ DNA ครั้งนี้เป็นไปตามขั้นตอนของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ดังนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดี ที่ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ ในวันที่พบศพ จะต้องถูกตรวจ DNA ทุกคน เพราะเนื่องจากจะได้นำไปเทียบเคียงกับผล DNA บางส่วนที่พบ และคลายความสงสัยทั้งหมด ซึ่งการเรียกตรวจครั้งนี้ ก็เพื่อให้ข้อมูลด้านนิติวิทยาศาสตร์ ได้มีความสมบูรณ์ครบถ้วน ไม่มีจุดใดจุดหนึ่ง ต้องเป็นที่สงสัยของสังคม ส่วนไทม์ไลน์ของลุงพลวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตามคำให้การของพยาน เวลา 7:23 น.ถึง 8:20 น.ลุงพลอยู่ที่นาของนายกอง กระทั่งเวลา 8:20 น.ถึง 9 นาฬิกา ลุงพลไปสวนยางกับแม่ชมพู่และป้าแตน จากนั้นออกจากสวนยางกลับบ้าน และไปวัดภูผาแอก ที่ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร สำหรับการเก็บหลักฐานของลุงพล ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บไป เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา มีดังต่อไปนี้ 1. เสื้อมอห้อมภูไทย 1 ตัว 2. กางเกงยีน 1 ตัว 3. รองเท้าบูท 1 คู่ 4. รองเท้าหุ้มส้นใส่เดินเขา 1 คู่ 5. กางเกงกีฬาสีขาว 1 ตัว และ 6. กางเกงกีฬาสีดำอีก 1 ตัว นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้มีการพูดคุยกับนางนลินเงินนาม หรือป้าถอน กล่าวว่า สำหรับการแต่งกายของลุงพล ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เท่าที่จำได้ ลุงพลสวมใส่ชุดเดิมที่ไปส่งพระ ไม่ได้มีการเปลี่ยนชุด โดยสวมใส่เสื้อมอฮอม กางเกงวอร์มสีขาว แต่จำรายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้าไม่ได้ ที่สำคัญในวันดังกล่าว ลุงพลไม่ได้สวมใส่หมวก และเมื่อเทียบเคียงกับภาพที่ทีมข่าวเอามาให้ดู เกี่ยวกับบุคคลที่ขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่บนเขา บริเวณช่วงห้วยบุง ทั้งสองภาพไม่มีภาพใกล้เคียงกับลุงพล หรือลักษณะคล้ายการแต่งกายของลุงพลแต่อย่างใด ขณะที่ในกล่องได้มีการบอกว่า วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2563 เวลา 7:23 น.ได้พบลุงพลในที่นาของตัวเอง จำได้ว่าลุงพลใส่เสื้อแขนยาว แต่จำสีไม่ได้ ด้านพ่อแบมได้บอกว่า วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 9:20 น.ตนพบลุงพลที่สวนยางในฮงจริง แต่ทว่าตนจดจำการแต่งกายของลุงพลไม่ได้แล้ว เพราะเวลาผ่านมานานมากแล้ว อย่างไรก็ตามบรรยากาศที่บ้านของลุงพล ในช่วงกลางวันค่อนข้างเงียบเหงา เพราะลุงพลกับป้าแตน และลูกชายทั้งสองคน ได้มีการเดินทางไปร่วมงานแต่งของยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่จังหวัดลำพูน ก่อนที่ลุงพลจะขึ้นไปบนเวที ได้มีการโชว์ลูกคอร้องเพลงที่พระพลเป็นผู้แต่ง ขณะเดียวกันหน้าบ้านของลุงพล ก็มียูทูบเบอร์ได้มีการเดินไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา ส่วนบริเวณพญานาค ก็ไม่มีคนมากราบสักการะเหมือนเมื่อก่อน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางคืนก็มีความเป็นไปอย่างเงียบเหงาเช่นกัน ส่วนทางด้านของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลทนายความของลุงพลและป้าแตน ที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการแจ้งความเอาความผิดของเพจดังที่ได้มีการโพสต์ข้อความของบัญชีและก็รูปภาพ ของบัญชีธนาคารธกส.ของป้าแตน โดยทนายสมเกียรติได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า อย่ารีบลบเพจนะ มีบางคนหรือหลายคน อาจต้องมาขึ้นศาลที่มุกดาหารหลายคดี ขอบคุณนะที่ยอมรับว่าตนเองได้แคปมาจากคนอื่น และเอามาลงในเพจตนเองเท่านั้น ที่เอามาลงอนุญาตเจ้าของหรือยังทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เปิดรับบริจาคณวันเวลาที่คุณลงข้อมูลในเพจปล.ขอบคุณสายลับในเพจดังกล่าวทุกๆท่านที่ส่งข้อมูลมาให้นะครับ และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถามทนายว่า เห็นทนายเดย์บอกว่า คุณอาจจะยื่นฟ้องร้องป้าข้อหาแจ้งความเท็จอยู่ค่ะ ทนายสมเกียรติได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ให้เขาร้องตามสบายครับ